สวัสดีครับชาวFIFA19 ทุกท่านครับผมกลับมาพบกับกัปตันของท่านครับเบลขอบสนามก่อนอื่นเลยนะครับผมขอสวัสดีปีใหม่ชาวFIFA19 ทุกท่านนะครับและแน่นอนแหละครับผมเมื่อขึ้นปีใหม่แล้วครับธรรมเนียมของฟีฟ่าในทุกๆปีเนี่ยนั่นก็คือการจัดทีมยอดเยี่ยมและวันนี้ครับผมเบลขอบสนามครับจะมาจัดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีในอุดมคติของผมเองครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตูปี 2018 โดดเด่นที่สุดนะครับผมเห็นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอิลโก้ยอริสคนนี้นะครับผมจากสเปอร์ทีมชาติฝรั่งเศสเขาผู้นี้ครับไม่ต้องพูดมากครับนี่คือโกแชมป์โลกส่วนแบ็คขวาครับผมเป็นเพื่อนกันเลยครับมาจากสโมสรเดียวกันนั่นก็คือคิวแรนทิปเปียจากสเปอร์ครับคนนี้เนี่ยผมก็ว่าโดดเด่นเหมือนกันแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบ็คขวาที่ไม่มีใครกินได้เลยในปีนี้นะฮะส่วนเซนเตอร์แบ็คนะครับผมเลือกซามูเอลอุมตีตี้จากสโมสรบาร์เซโลนาเขาผู้นี้ครับนั่นก็คือกองหลังแชมป์โลกเช่นเดียวกันปีนี้ไม่มีใครโดดเด่นเกินผู้ชายคนนี้ครับส่วนเซนเตอร์แบ็กอีกคนนะครับผมเลือกราฟาเอลวารานครับคนนี้ก็เพื่อนกันกับอุมตีตี้เลยเพราะเขาคนนี้เป็นกองหลังแชมป์โลกนั่นคือผลงานในทีมชาติและนอกจากผลงานในทีมชาติที่โดดเด่นแล้วนะครับวารานเนี่ยยังเป็นเจ้าของแชมป์ UCL 3 สมัยซ้อนเป็นกองหลังคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติตัวเองเลยล่ะครับแบ็กซ้ายนะครับผมไม่มีใครโดดเด่นเกินเขาคนนี้แน่ครับผมเลือกมาเซโลจากบราซิลสังกัดสโมสรเรอัลมาดริดครับแบ็กซ้ายคนนี้ครับผมมีส่วนช่วยให้ทีมเรอัลมาดริดสามารถคว้า UCL ได้ 3 ปีติดต่อกันเลยแหละครับส่วนกองกลาง 3 หน่อนะครับผมเลือกโมดริชเอ็นโกโลกองเต้และก็คือวินเดอร์บรอยครับผมไล่กันทีละคนเลยแล้วตั้งแต่กองเต้นะครับนี่คือกองกลางตัวปิดทองหลังพระจริงๆนะครับผมเขาเล่นได้อย่างทุ่มเทสมแล้วครับกับการที่เขาได้เป็นแชมป์โลกในปีนี้ครับส่วนโมดริชก็แน่นอนครับคงไม่มีใครเถียงว่าในฟุตบอลโลกโครเอเชียเข้าชิงได้เพราะใครนะครับผมไม่มีใครโดดเด่นเกินเขาคนนี้นอกจากที่เขาจะได้รางวัลนักเตะโดดเด่นในทีมแล้วเนี่ยรางวัลส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์เนี่ยโมดริชก็ยังเป็นคนแรกในรอบ 10 ปีเลยนะครับที่ทำลายสถิติของ Ronaldo Messi ลงได้ที่สลับกันรับมา 10 ปีเต็มๆครับผมส่วนอีกคนคนนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับคือวินเดอร์บรอยสุดยอดจอมแอสซิสต์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาผู้นี้นะครับทรงอิทธิพลมากครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยพาแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บแชมป์ได้แบบ 100 แต้มโอ้โหแจ่มแมวแวววับจริงๆส่วน 3 กองหน้าปีนี้นะครับผมไม่มีใครโดดเด่นเกินเขาคนนี้ทั้งเวทีฟุตบอลโลกและเวทีสโมสรนะครับผมนั่นก็คือ Ronaldo Messi และเอ็มบัปเป้ครับเริ่มกันตั้งแต่ Ronaldo เลยนะครับแม้จะเข้าวัยหลัก 3 แล้วนะฮะแต่ Ronaldo เนี่ยยังมีค่าตัว 80 ล้านปอนด์เท่ากับตอนอายุ 20 กว่านะครับผมนะก็ยังทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมด้วยพาเรอัลมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ UCL ได้ 3 สมัยติดซึ่งถ้าหากนับรวมทั้งหมดที่เขาเคยได้มา 5 ถ้วยเลยนะครับผมและกองหน้าอีกคนที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับนั่นก็คือลีโอเนล Messi ครับผมถึงแม้ล่าสุดนะฮะแกจะไม่ได้บัลลงดอร์แต่ปีนี้แกยังคว้ารางวัลรองเท้าทองคำเป็นสมัยที่ 5 ของตัวแกแหละครับส่วนคนสุดท้ายครับเจ้าหนูเอ็มบัปเป้ไอ้หนูนรกแตกจากทีมชาติฝรั่งเศสเขาผู้นี้นะฮะอายุน้อยกว่าผมเกือบ10 ปีครับแต่เขาคนนี้เป็นทั้งแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกและก็กำลังจะมีค่าตัวมหาศาลในการย้ายทีมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักฟุตบอลอายุ 19 ปีทั่วโลกในวัยเท่าเขาเนี่ยมีใครโดดเด่นเท่านี้หรือเปล่าครับและนั่นก็คือทีมยอดเยี่ยมของผมนะครับตอนนี้นะครับผมอยากจะถามทีมยอดเยี่ยมของเพื่อนๆFIFA19 ในประเทศไทยบ้างว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดว่าทีมที่โดดเด่นในใจของคุณเนี่ยมีนักเตะคนไหนอยู่ในนั้นบ้างครับวันนี้เบลขอบสนามไม่ได้มาถามเพื่อนๆฟรีๆนะครับแต่มีรางวัลมาให้ชิงกันนั่นก็คือ นักเตะจากแพ็ค Team of the Year สำหรับใช้ภายในเกมไป 1 คนเลยนะครับกติกาการร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียวเพียงให้แฟนๆFIFA19 ไทยแลนด์นั้นแบ่งปันรายชื่อนักเตะ Team of the Year ในความคิดของพวกคุณจากนั้นก็โพสต์ลงโซเชียลไม่ว่าจะเป็นข้อความก็ได้รูปภาพก็ดีวิดีโอก็เด็ดเราขอให้คุณถือบทบาทเป็นคณะกรรมการฟีฟ่าเลือกและก็บอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเลือกนักเตะคนนี้เป็น Team of the Year ซึ่งก่อนคุณจะร่วมสนุกแบบนี้ได้คุณจะต้องไปสมัครบัญชีให้คุณมีบัญชีในเว็บไซต์ FUT United เสียก่อนและก็อย่างที่บอกไปครับแบ่งปัน Team of the Year ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรรูปภาพวิดีโอโพสต์ลงบนทวิตเตอร์อินสตาแกรมของคุณจากนั้นก็อย่าลืม2แฮชแท็กสำคัญที่เราเคยบอกมาตลอดนั่นก็คือ FUTTH บวก EA Contest แชร์กิจกรรมแชร์ข่าวสารเพื่อให้ติด 20 อันดับของตารางคะแนนในภูมิภาคของเราเพื่อจะเป็นผู้ชนะให้จงได้ตัวผมเบลขอบสนามในฐานะกัปตันของประเทศนี้จะเป็นคนเลือกผู้ชนะและจะตัดสินจากโพสต์ที่สร้างสรรค์มากที่สุดนะครับรีบคิดรีบเขียนรีบส่งเข้ามาครับเพราะมีโอกาสตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์เดือนหน้าย้ำอีกครั้งนะครับโพสต์ปุ๊บอย่าลืมติดแฮชแท็ก2แฮชแท็กสำคัญนั่นคือแฮชแท็ก FUTTH และแฮชแท็ก EA Contest หากคุณฟังและยังไม่เข้าใจวนกลับไปฟังใหม่อีกรอบก็ไม่สายนะครับ ซึ่ง Team of the Year ของเหล่ากัปตันเอเชียแปซิฟิกกับ Team of the Year ที่ผมเลือกมานะฮะเอามาเทียบกันแล้วดูครับผมนี่ฮะมี 3 คนนะครับที่ไม่เหมือนกันก็คือกูตัวกราบาคาวแล้วก็ดีเอโก้โกดินเท่านั้นครับแหมตัวผมนี่เลือกใกล้เคียงกับเหล่ากัปตันซะเหลือเกินนะเนี่ยอย่าลืมนะครับผมเลือกให้ไวแชร์กิจกรรมFIFA19 ให้เยอะๆในสื่อโซเชียลของคุณนะครับคุณจะมีสิทธิ์รับรางวัลอย่างแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ